สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป เรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันกันนะครับสำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่มาพูดถึงกันบ้างก่อนที่จะไป ข้อมูลแบบเต็มครับฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกัน ลิงก์อยู่ล่างทั้ง2ลิงก์นะครับ ก็จบกันไปครับในศึก UCL นะครับคู่ระหว่าง Manchester United พบกับยังบอยนะฮะ คู่นี้เสมอกันไป1-1นะครับ ซึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจมีอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันแบบเต็มนะครับ ก็นัดนี้ครับ แมนยูโดยราล์ฟ รังนิกเนี่ยมีการจัดแผนมาเนี่ยนะครับก็ส่งผู้เล่นดาวรุ่งลงซะเยอะเลยนะครับบวกกับตัวสำรองที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสก็ส่งลงเล่นกันเข้าไปนะครับแล้วก็รวมทั้งตัวสำรองก็มีแต่ดาวรุ่งทั้งนั้นเช่นเดียวกันด้วยนะครับ ก็เหมือนกับเป็นการลองทีมไปในตัวด้วยนะครับเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือแมนยูเนี่ยการันตีการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้แล้วนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นการพักตัวหลักที่เล่นหนักๆมา2เกมติดต่อกันในช่วง2เกมที่ผ่านมานะครับซึ่ง11ตัวจริงในเกมนัดนี้ก็จะมีดีนเฮอร์สันนะครับมีเอริกบายี่มีฮวนมาต้ามีเมสันกรีนวูดเจสซี่ลินการ์ดอามัดเดียโลลุคชอวันวิซาก้ามาติดดอนนี่ฟันเดอร์เบกแล้วก็แอนโทนีลองกานะครับ ส่วนผู้รักษาประตูเนี่ยก็มีทอมพีตันมาร์ตี้โควานะครับแล้วก็มีฮาร์ลีย์เทเลนเมนกี้อิกบาวนะครับซาเวจโชเรทิเร่อะไรประมาณนั้นนะครับก็นี่คือภาพรวมของทีมชุดนี้ครับส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกไปว่ามีดาวรุ่งกับผู้เล่นตัวสำรองที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสนะครับ ซึ่งแผนภาพรวมเนี่ยนะครับถ้าดูกันดีๆเนี่ยในแบบเต็มเกมเนี่ยนะครับก็จะได้เห็นว่าระบบการเล่นเนี่ยจะมีหลัง4คนก็คือทางมาติดคู่กับอิริบายี่ไป มาติดเนี่ยจะเป็นเซนเตอร์ตัวกลางยืนคู่กับอิริกบายี่ครับวิงแบ็กเนี่ยหรือว่าแบ็กขวาแบ็กซ้ายเนี่ยก็เหมือนเดิมครับก็เป็นวันบิซากาแล้วก็ลุคชอที่ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงนะในเกมวันนี้เหมือนเดิมครับกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งลุคชอก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับซึ่งถัดขึ้นมาครับก็จะมีดอนนี่ฟานเดอร์เบคครับที่เป็นมิดฟิลด์ตัวปัดกวาดตัวเดียวครับแล้วก็ถัดขึ้นไปอีกเนี่ยก็จะมีในรายของฮวนมาต้าที่ยืนเป็นมิดฟิลด์เชิงรุกกับทางเจสซี่ลินการ์ดแล้วก็ด้านกว้างเนี่ยจะเป็นอีลองกาแล้วก็อามัดเดียโลส่วนกองหน้าตัวเป้าเนี่ยก็เป็นเจ้าหนูเมสันกรีนวูดนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนกันไปซึ่งตามผังบางสื่อเนี่ยบอกว่าเป็น 4-1-4-1 นะครับซึ่งก็แน่นอนครับว่ามันมีการปรับเปลี่ยนจากแผนรอบก่อนที่มีการใช้ในระบบ 4-2-2-2 นะครับแต่ว่ารอบนี้ก็เป็นแผนที่ผมได้บอกกันไปนะครับส่วนในเรื่องของการทำประตูครับเราก็ได้ประตูแบบสวยสดงดงามนะครับจากการเติมเกมด้านซ้ายของลุคชอนะครับเติมขึ้นมาแล้วก็เปิดนะฮะเปิดเข้าตรงกลางซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เปิดย้อนหลังนะครับแต่ว่าเจ้าหนูเมสันกรีนวูดเนี่ยก็ดันเป็นว่ายิงท่ายากได้แล้วก็ยิงเข้าไปแบบสวยสดงดงามเลยนะครับในจังหวะนี้ฮะท่ายากยิงด้วยเท้าซ้ายนะครับเท้าถนัดซะด้วยนะครับนะก็เป็นประตูที่แมนยูยิงขึ้นนำ 1-0 นะครับนะในนาทีที่ 9 เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าในช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ยแมนยูก็มาเสียประตูนะครับในช่วงนาทีที่ 42 นะครับจากฟาเบียนรีเดอร์นะซึ่งถือว่าเป็นประตูที่สวยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งในจังหวะนั้นเนี่ยก่อนที่มันจะเกิดเรื่องของประตูกันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมันก็มีข้อผิดพลาดการสื่อสารของนักเตะของแมนยูแหละที่ประสานงานกันได้ไม่ดีนะครับดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ยไปแตะบอลสั้นให้กับวันบิซาก้าซึ่งวันบิซาก้าก็ไม่ได้พร้อมเลยครับทำให้ผู้เล่นของทางยังบอยเนี่ยก็มีการฉกบอลไปแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็เป็นการสวนตูมเดียวแบบสวยสดงดงามอย่างที่เราได้เห็นกันตามไฮไลท์หรือว่าตามถ่ายทอดสดนั่นแหละนะก็นี่คือ2ประตูที่เกิดขึ้นซึ่งภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับครึ่งแรกเนี่ยแมนยูก็เล่นกันได้เป็นชิ้นเป็นอันอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเรื่องของจังหวะสุดท้ายเราก็มีจังหวะสุดท้ายเหมือนกันนะแต่ว่าจังหวะสุดท้ายของเราเนี่ยมันไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับจบกันไม่ได้นะเราก็สื่อสารกันได้ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับรวมทั้งการครอบครองบอลก็ทำได้ไม่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดเรามาดูกันจริงๆเนี่ยจากรายชื่อเนี่ยทำได้แบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับเพราะว่านักเตะส่วนใหญ่เป็นนักเตะดาวรุ่งแล้วก็นักเตะที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสการที่นักเตะดาวรุ่งที่ไม่ค่อยได้ลงกับทีมชุดใหญ่แล้วก็ตัวชุดใหญ่ที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสมาเล่นรวมๆกันเนี่ยมันก็จะมีอาการแบบนี้แหละจูนกันไม่ค่อยติดบ้างปฏิปต่อเกมกันไม่ค่อยได้บ้างนะครับแล้วก็พอครึ่งหลังเนี่ยนะครับชัดเจนเลยครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นทางยังบอยครับที่บุกเข้าใส่แบบต่อเนื่องเกมรุกของแมนยูก็แทบจะหายไปเลยนะในช่วงครึ่งหลังนะครับแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องไปแก้ไขไปเพิ่มเติมกันต่อไปแหละในเรื่องของผู้เล่นดาวรุ่งที่จะต้องพัฒนาหรือว่าผู้เล่นตัวสำรองที่จะต้องผลักดันตัวเองขึ้นมานะครับให้ทันกับพวกผู้เล่นตัวจริงมากขึ้นกว่านี้เพราะว่าดูแล้วเนี่ยตัวสำรองถ้าเป็นแบบนี้โอ้โหถือว่าการ rotation ในนัดต่อๆไปก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับในยามที่ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยไม่ไหวมีอาการเจ็บหรือว่ามีอาการเหนื่อยล้าโดยเฉพาะในช่วงโปรแกรมหนักแบบนี้ต้องมีตัวสำรองในยามที่เตรียมพร้อมไว้โดยเสมอนะครับนะโอเคนี่คือภาพรวมที่ผมสรุปมาในมุมมองผมนะครับ ส่วนเรื่องของ 5 ประเด็นหลังเกมมีอะไรน่าสนใจบ้าง เรื่องแรกครับเมสันกรีนวูดเนี่ยฉายแววในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านะครับนัดนี้เขาก็ทำประตูได้แบบสวยสดงดงามเลยนะเป็นประตูที่สุดคมนะครับทั้งที่เปิดมาก็มันย้อนหลังไปแล้วนะครับอย่างที่ว่ากันไปแต่ว่าเจ้าตัวก็สามารถยิงประตูได้เข้าตาลาฟดังนิกเลยนะฮะสร้างความประทับใจให้กับลาฟดังนิกด้วยซึ่งนอกจากทำประตูได้แล้วครับนักเตะรายนี้ก็ยังวิ่งไปกดดันแนวรับเรื่องของการออกบอลของยังบอยด้วยครับทำให้เราจะได้เห็นว่ามีการฉกฉวยโอกาสแล้วก็มีการผ่านบอลให้กับฮวนมาต้าได้มีโอกาสจบนะครับแต่ว่าก็เสียดายครับที่เป็นประตูไม่เข้านะครับ แล้วก็ทีเนี้ยในเกมนัดหน้ามันก็อาจจะคิดกันได้ว่า ถ้าเกิดทางราฟนิกเนี่ยกลับมาใช้ในระบบ 4-2-2-2 เนี่ยก็คือคริสเตียโนโรนัลโดเป็นกองหน้าเนี่ยอาจจะใส่เจ้าหนูเมสันกรีนวูดไปเป็นกองหน้าคู่ก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันหลังจากที่เกมแรกเนี่ยก็ใส่ทางมาคาร์ดฟอร์ดไปเป็นกองหน้าคู่กับโรนัลโดไปก่อนนะครับแต่ว่าเกมต่อไปเนี่ยมีโอกาสนะที่จะเป็นเจ้าหนูเมสันกรีนวูดนะครับยืนคู่กับคริสเตียโนโรนัลโดในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะ ส่วนเรื่องที่2ครับก็คือดีเนสันครับนัดนี้ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงนะฮะแล้วก็ทำให้ไม่ผิดหวังครับแต่ว่าดันโชคร้ายครับที่ไม่สามารถที่จะเก็บคลีนชีทได้นะครับก็เสียดายมากๆนะในเกมนัดนี้ครับทั้งที่เจ้าตัวเนี่ยโดดเด่นนะออกมาปัดกวาดได้หลายต่อหลายครั้งครับตัดจังหวะสำคัญได้หลายต่อหลายครั้งนะในจังหวะที่ยังบอยพยายามสวนมาหรือว่าผู้เล่นของแมนยูแนวรับของแมนยูเนี่ยหลุดตำแหน่งดีเนสันก็มาเก็บตกให้มาตัดบอลทิ้งได้หลายต่อหลายครั้งนี่คือจุดเด่นของผู้รักษาประตูรายนี้เลยที่ดูที่จะโดดเด่นกว่าเดวิดเดคาเลยด้วยซ้ำนะครับนะนี่ก็คือสิ่งที่เราได้เห็นกันในเรื่องของดีเนสันในเกมนัดนี้นะครับเรื่องที่3ครับก็คือเอริกบายี่นะครับเอริกบายี่ถือว่าโดดเด่นครับในเกมนัดนี้นะครับแล้วก็ในยามที่เราไม่มีแฮร์รี่แม็กไกวร์หรือว่าลินเดเลิฟหรือ แนวรับตัวสำคัญอย่างวารานเนี่ยเอริกบายี่ก็มักจะพึ่งได้แบบนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องมารอดูกันแบบยาวๆครับว่าเอริกบายี่จะรักษาความสม่ำเสมอได้นานแค่ไหนนะครับเพราะว่าเราทราบกันดีครับว่านัดนี้เล่นดีนัดหน้าก็ต้องมาเจอกับความยากลำบากหรือมีข้อผิดพลาดกันให้เราได้เห็นกันนะครับแต่ว่านัดเนี้ยโอเคเลยครับเป็นส่วนสำคัญในแนวรับนะฮะแล้วก็ยืนคู่กับมาติดด้วยนะครับนะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับที่น่าสนใจประเด็นที่4ครับก็คือเรื่องของ ลังนิกเนี่ยที่วันนี้มีการใช้ดาวรุ่งอย่างที่เราทราบกันก็ค่อนข้างเยอะเนาะทั้งทางเอโทนี่อิลองกาโชลาโชทิเล่ที่ได้รับโอกาสอามัดเดียโลอิกบาลซาเวนะครับก็เป็นการเปิดโอกาสให้ดาวรุ่งหลายรายได้พิสูจน์ตัวเองนะครับต่อหน้าแฟนบอลต่อหน้าตัวของเขาเองด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับที่เราได้เห็นบรรดาดาวรุ่งที่พร้อมใช้งานโดนดันขึ้นมาเล่นแบบเป็นจริงเป็นจังนะครับแต่ทีนี้มันก็มีผลพวงเหมือนกันครับการที่นัดเนี้ย ทางราล์ฟ รังนิกเนี่ยเลือกชุดผู้เล่นดาวรุ่งทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองเนี่ยทำให้เวลาแก้เกมเนี่ยก็ดูที่จะลำบากนะครับตัวจริงดาวรุ่งในช่วงครึ่งหลังหรือว่าบางช่วงทำได้ไม่ดีพอที่จะเปลี่ยนตัวพอหันมาดูที่ตัวสำรองเนี่ยก็มีดาวรุ่งอีกแล้วที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์ทำให้ตัวผู้เล่นที่จะลงมาปรับเปลี่ยนเกมเนี่ยเปลี่ยนเรื่องของเกมให้มันดีขึ้นเนี่ยมันก็มองเป็นเรื่องยากเพราะมันไม่มีผู้เล่นซีเนียร์เลยไม่มีผู้เล่นตัวสำคัญเลยนะครับก็ โอเคต้องปรับปรุงกันต่อไปพัฒนากันต่อไปแหละในส่วนของทางราล์ฟ รังนิกก็ยังมีการบ้านอีกเยอะนะครับก็ต้องเข้าใจครับว่าเขาเพิ่งมาทำทีมได้เพียงแค่ไม่กี่วันนะครับการทำทีมมันต้องใช้เวลาครับไม่ได้แบบว่ามาอาทิตย์2อาทิตย์แล้วก็ทีมจะดีเลยทั้งผู้เล่นดาวรุ่งผู้เล่นตัวสำรองแล้วก็ผู้เล่นชุดใหญ่นะครับเราต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วย นะนี่คือ5ประเด็นหลังเกมเอามาฝากกันนะครับ ส่วนเก็บตกเล็กๆน้อยๆครับก็นี่ครับบรรดาดาวรุ่งอย่างอิกบาลหรือว่าซาเวตนะครับลูกชายของโรบี้ซาเวตก็ได้รับโอกาสในช่วงท้ายครึ่งหลังกันไปนะครับในเพียงแค่ ไม่เกิน10นาทีประมาณนั้นนะครับแล้วก็นี่ครับโชลาโชดิทิเล่ก็ได้รับโอกาสเช่นเดียวกันนะฮะ นะแล้วก็เทเลเมงกี้ครับที่นัดนี้ลงมาคือไม่ได้เล่นตรงกลางนะครับถามว่าตำแหน่งแบ็กซ้ายเจ้าตัวเนี่ยเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถนัดเท่ากับเซนเตอร์ตัวกลางสักเท่าไหร่นะฮะก็จะเห็นว่ามีข้อผิดพลาดบางครั้งบางคราวนะครับนะก็พูดง่ายครับว่าเล่นในตำแหน่งไม่ถนัดแหละมันอาจจะดูแบบเก้งๆกลางไปหน่อยนะแล้วก็ฮวนมาต้าครับฮวนมาต้านัดนี้นะครับก็โอ้โหได้เห็นเลยฮะว่าเจ้าตัวเนี่ยด้วยอายุอานามครับแล้วก็ความช้าให้เห็นอย่างชัดเจนครับการพลิกตัวการเคลื่อนไหวเนี่ยหายไปเยอะเหมือนกันนะครับนะแล้วก็หลังๆเนี่ยก็เข้าใจครับว่าเจ้าตัวไม่ค่อยได้รับโอกาสด้วยความฟิตความอะไรก็หายไปเยอะนะครับแต่ว่าด้วยความเก่าที่มีอยู่ด้วยประสบการณ์ที่มีอยู่ครับการออกบอลหลายๆครั้งเนี่ยก็มีส่วนสำคัญช่วยให้แมนยูผ่านบอลข้างหน้าได้ด้วยเป็นอย่างดีเหมือนกันนะสำหรับฮวนมาต้านะครับ แล้วก็ดอนนี่ฟานเดอร์เบคครับอีกหนึ่งรายที่ถือว่าเป็นไฮไลท์แล้วก็แฟนผีเนี่ยจับตามองเป็นพิเศษครับก็คือการลงเล่นของดอนนี่ฟานเดอร์เบคนี่แหละซึ่งเกมวันนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงเล่นในตำแหน่งที่สูงสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็มีการเติมขึ้นมาบ้างนะครับเพราะว่าถ้าดูตามตำแหน่งเนี่ยก็นัดนี้ดอนนี่ฟานเดอร์เบคเนี่ยจะไปในสายเกี่ยวกับการปัดกวาดมากกว่านะครับแต่ว่ามันน่าเสียดายจริงๆครับที่เจ้าตัวเนี่ยไปมีส่วนร่วมเกี่ยวกับการเสียประตูตีเสมอนั่นแหละนะแต่ในเรื่องของการทำหน้าที่เนี่ยโอ้โหการสกัดเนี่ยแต่ละจังหวะเนี่ยสกัดแบบเน้นๆทั้งนั้นครับแน่นๆทั้งนั้นนะไม่กลัวเจ็บเลยนะฮะใส่ไม่ยั้งนะครับแล้วก็มีตอนเล็กตอนน้อยให้เห็นนะครับก็ช่วยทีมได้เยอะเหมือนกันนะในการเบรกเกมแนวรุกของฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็ทอมฮีตันครับก็เป็นผู้รักษาประตูที่ได้รับโอกาสลงมานะครับเป็นตัวสำรองครับเราไม่ค่อยเห็นบ่อยนักสักเท่าไหร่เนาะที่จะมีการเปลี่ยนตัวสำรองลงมาเล่นเนาะนั่นนี้ก็มีเหมือนกันนะครับนะก็ให้โอกาสหลายๆคนนะดูแล้วทางรัฐมันอยากให้โอกาสหลายๆคนได้ลงเล่นนะครับ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจครับก็คืออารอนวันบิซาก้านี่แหละ วันบิซาก้าเนี่ยนะครับอาการน่าเป็นห่วงครับก็คือฟอร์มหายไปเยอะเลยครับเกมรับก็มีหลุดตำแหน่งให้เห็นนะครับแล้วก็ดูแบบ ฟอร์มหายอ่ะนะครับพูดแบบรวมๆก็คือฟอร์มหายไปเยอะจริงๆเรื่องของเกมรับส่วนเกมรุกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับว่าณเวลานี้นะถ้าเอาไปเทียบกับเดียโกดาโลเนี่ย คือตอนนี้เดียโกดาโลดูที่จะชัดเจนกว่าอย่างชัดเจนครับเรื่องของเกี่ยวกับการเติมเกมรุกฮะเพราะฉะนั้น ช่วงเวลานี้ก็น่าจะเป็นเดียโกดาโลไปก่อนยาวๆนะครับนะเกมรุกก็ไม่สุดนะครับเกมรับก็ขาดเกินเหมือนกันสำหรับอารอนบิซาก้าแต่ละจังหวะได้บอลก็ดูแบบเก้งๆกังนะเชื่อมบอลกับเพื่อนไม่ค่อยติดเหมือนกันนะโอเคนะครับส่วน เรื่องราวปิดท้ายกันดีกว่านะครับก็เป็นเรื่องของซาชาเลนนะครับ ซาชาเลนเนี่ยนะฮะก็ได้มีการเดินทางมาที่สโมสรแมนยูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นโค้ชคนใหม่ของสโมสรเรานี่แหละนะฮะก็ ภาพยืนยันชัดเจนจากสื่ออย่าง MEN นะครับเอามายืนยันกันนะครับทีนี้พอซาชาเลนมาเนี่ยนะครับทางสปอร์ตบิลเนี่ยสื่อดังของเยอรมันก็มีการโยงมาที่ติโมเวเนอร์ครับก่อนหน้านั้นก็มีการโยงไปแล้วนะครับว่าราฟ รังนิกเนี่ยก็เตรียมที่จะโน้มน้าว หรือว่าให้แมนยูให้บอร์ดแมนยูเนี่ยไปซื้อติโมเวเนอร์มาในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับหรือว่าหลังจากจบซีซั่นนะครับเพื่อเป็นการแบบว่า เจรไนให้ติโมเวเนอร์กลับมามีฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงอีกครั้งแล้วก็อีกทั้งราฟ รังนิกเนี่ยเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางติโมเวเนอร์ด้วยก็เลยอยากร่วมงานกันอีกครั้งแล้วก็เหมือนกับ ทาง chelsea ก็อาจจะมีแววขายติโมเวเนอร์ด้วยเพราะว่าผลงานเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ในระดับแบบ peak ตอบโจทย์สำหรับ chelsea สักเท่าไหร่นะครับก็เลยมีข่าวกันก่อนหน้านั้นนะทีเนี้ย มันก็ยิ่งแต่เพิ่มเรื่องของความเป็นไปได้อีกนะครับหรือว่าการจับ มาเชื่อมโยงกันแล้วกันเพราะว่าทางแฟนของติโมเวเนอร์เนี่ยพ่อของเขาก็คือซาชาเลนนี่แหละที่เป็นโค้ชของ Manchester United หรือว่าเป็นผู้ช่วยของทางราฟ รังนิกนี่แหละมันก็เลยเหมือนกับว่าเอามาเชื่อมโยงกันอะแฟนของติโมเวเนอร์ก็คือลูกสาวของซาชาเลนนะครับพูดกันง่ายๆมันก็เลยเชื่อมโยงกันหลายๆอย่างราฟ รังนิกก็สนิทกับติโมเวเนอร์นะลูกสาวของซาชาเลนก็อยู่กับติโมเวเนอร์อยู่แล้วก็อาจจะมีการเกลี้ยกล่อมกันอะไรประมาณนั้นให้การย้ายทีมเนี่ยเกิดขึ้นก็ได้นะครับ ก็ฟังหูไว้หูนะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายครับก็คือเรื่องของเดมเบเล่นะครับ เดมเบเล่เนี่ยก็เป็นแนวรุกอีกหนึ่งคนที่มักจะมีข่าวกับแมนยูแต่ว่าผมก็มองว่าเป็นข่าว gossip นั่นแหละแต่มันมีการเล่นข่าวกันออกมานะครับว่า เหตุผลสำคัญที่เดมเบเล่ไม่ต้องการย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเนี่ยเหตุผลสำคัญก็คือเนื่องจากว่าในตำแหน่งที่เดมเบเล่เล่นได้เนี่ยมันมีตัวเลือกหลายคนครับอย่างเช่นเจดอนซานโชเมสันกรีนวูดแล้วก็ไมเคิลแรชฟอร์ดที่เล่นฝั่งขวาได้ แต่ถ้าเกิดเลือกย้ายมาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษจริงๆก็น่าจะเป็น chelsea มากกว่าเหมือนกับนักเตะรายนี้ต้องการร่วมงานกับโทมัสทูเคิลมากกว่าที่จะเป็นราล์ฟ รังนิกที่ Manchester United นะครับโอเคนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับหมดแล้วนะฮะก็ก่อนที่ไปก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ